สวัสดีครับ ในวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสมารีวิว MiG 23 ML สักทีนะครับ หลังจากที่มันลดราคาไปเนี่ย สำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าต้องเล่นกี่เกมเนี่ยถึงจะได้ซู27 แล้วเนี่ย มาครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะเปิดสถิติให้ทุกคนดูกันนะครับ โดยจากสถิติของผมที่เล่นไปนะครับ MiG 23 ML เนี่ยผมก็จะเล่นไปทั้งหมด 461 เกมนะครับ แล้วก็ได้ kill ไปทั้งหมด 507 kill โดยจากสถิตินะครับ ก็คำนวณเอาคร่าวๆว่าผมจะได้ 1 kill ต่อ 1 เกมเป็นอย่างต่ำนะครับ แต่ว่าตอนที่ผมปั้นเนี่ยผมเริ่มจาก rank 2ลำท้ายๆแล้วครับ เพราะงั้นถ้าอยากจะเริ่มตั้งแต่ ลำแรกกันเนี่ย จากที่ผมคำนวณเอาไว้แล้วก็จะใช้ จำนวนการเล่นเพิ่มอีกประมาณ 20 เกมนะครับ ทั้งหมดก็จะรวมเป็น 481 เกมนะครับ โดยจากสถิติแล้วเนี่ยผมถือว่า MiG 23 ML เนี่ยจะฟาร์มได้ค่อนข้างช้านะครับ เพราะว่าการฟาร์มของ MiG 23 ML เนี่ยจะมาจาก kill อย่างเดียวต่างจาก F4 ที่เราสามารถเอาระเบิดเนี่ยไปฟาร์มได้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็พูดกันเรื่องสถิติเสร็จแล้วเนี่ย หลังจากนี้ก็จะมาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าครับ โดย preset ที่ผมจะใช้บ่อยที่สุดเนี่ยสำหรับ MiG 23 ML ก็จะเป็นการใช้ R24R และก็กระป๋อง Counter Measure แทนการติดถังน้ำมันนะครับ และในส่วนของ RWR ของ MiG 23 ML เนี่ยมันก็จะบอกเราได้แค่ 4 มุมนะครับ ซึ่งน้อยมากเมื่อเทียบกับของคู่แข่งอย่าง F4 ที่จะบอกทิศทางแล้วก็ระยะได้ละเอียดกว่าทำให้เวลาเราเล่น MiG 23 ML เนี่ยเราต้องระมัดระวังตัวมากกว่าปกตินะครับ และสำหรับ MiG 23 ML เนี่ยโหมดเรดาร์ที่เราจะใช้กันเนี่ยก็จะเป็น SRC MTI นะครับ และ ACM MTI โดยความสามารถของเรดาร์ MTI เนี่ยก็จะเทียบเท่ากับ PD All Aspect ของฝั่ง NATO นะครับ แต่ว่ามีข้อเสียอยู่ตรงที่มันจะสามารถใช้ได้ที่ความสูงต่ำเท่านั้น พอถ้าเราบินขึ้นไปสูงๆแล้วเนี่ยเรดาร์ MTI มันก็จะเปลี่ยนเป็น LD นะครับ ซึ่งในหมวด LD เนี่ยมันก็จะติด Ground Effect แล้วก็ในหมวด ACM เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็น ACM ธรรมดานะครับ เพราะงั้นในเรดาร์หมวดนี้เนี่ยมันก็จะสามารถเป็นล็อก chaff ได้นะครับ เพราะงั้นเราเนี่ยไม่ควรจะบินสูงเกินไปเวลาที่เล่น MiG 23 ML และสำหรับการตั้งค่าตอนเริ่มเกมเนี่ยน้ำมัน 30 นาทีก็เพียงพอแล้วนะครับ และสำหรับ Counter Measure เนี่ยก็ flare อย่างเดียวก็ได้ เพราะจำนวน flare เราน้อยแล้วเวลาที่ไปเจอ top tier เนี่ยมันก็ใช้ปริมาณ flare เยอะในการหลบ และในส่วนของกระสุนเนี่ยก็ใช้เป็น Air Target อย่างเดียวก็พอนะครับ แล้วหลังจากที่เราบินมาได้สักพักแล้วเนี่ยเพื่อนๆหลายคนก็ได้จะสังเกตได้ว่าเครื่องของ MiG 23 เนี่ยมันแรงไปหน่อยทำให้เราต้องมาคอยเปิดปิด VIP เพื่อไม่ให้ความเร็วมันเกิน โดยปัญหานี้เนี่ยก็สามารถแก้ได้โดยการใช้ First Stage After Burner นะครับ โดยวิธีทำเนี่ยก็ง่ายๆ แค่ให้เพื่อนๆเนี่ยลดความเร็วลงมาที่ 100%ก่อน แล้วก็เลื่อนลูกกลิ้งเมาส์ขึ้นไป 1 ทีนะครับ โดยหลังจากที่ทำเนี่ยความเร็วของเพื่อนๆเนี่ยก็จะไม่เพิ่มขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่าจะค่อยๆ ลดลงมาแทน โดยเพื่อนๆเนี่ยสามารถใช้เทคนิคนี้ในการเลี้ยงความเร็วเอาไว้ได้นะครับ แล้วก็มาถึงในส่วนของเทคนิคการ dogfight ของ MiG 23 นะครับ โดย MiG 23 เนี่ยจะมีเรดาร์ที่ค่อนข้างเอ๋อนะ ทำให้เพื่อนๆเนี่ยหาเป้าหมายในเรดาร์เนี่ยไม่ค่อยจะเจอเท่าไหร่ แล้วก็กดล็อกไม่ค่อยติด ผมแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยพยายามกำปุ่ม เปลี่ยนเป็นเรดาร์ ACM เอาไว้ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าเวลาเจอเป้าหมายใน SRC แล้วเนี่ยแล้วกดล็อกมาติดเนี่ยเพื่อนๆจะได้เปลี่ยนเป็น ACM ได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ข้อที่2เนี่ยก็คือพยายามเลือกเป้าหมายที่อยู่สูงจากพื้นหน่อยนะ เพราะว่าเราจะได้ยิงไม่วืดนะครับ และในส่วนของปืนของ MiG 23 เนี่ยเนื่องจากว่าปืนของ MiG 23 เนี่ยมันอยู่ต่ำมากเลยนะครับ เวลาที่เรายิงไปเนี่ย กระสุนเนี่ยมันก็จะอยู่ห่างจากเป้าค่อนข้างไกลทำให้เวลาเราเล็งเนี่ยผมแนะนำให้เราเล็งด้วยล่างสุดของเป้านะครับ และสำหรับ missile R60M ที่เป็น missile All Aspect แล้วเนี่ยเพื่อนๆสามารถเอา missile R60M เนี่ยมา head on ที่ระยะต่ำกว่า 1 กิโลได้นะครับ เพราะที่ระยะต่ำกว่า 1 กิโลเนี่ยมันมีโอกาสที่ missile จะเลี้ยวไปหา flare ไม่ทันและชนกับเครื่องบินแทนนะครับ และสำหรับการรีวิว MiG 23 เนี่ยวันนี้ก็คงจะหมดเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนลำถัดไปเนี่ยผมจะรีวิวอะไรนะก็คงจะเดาได้ไม่ยากนะครับ และสำหรับใครที่ชอบ trick แบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง PukPik หน่อยนะครับ วันนี้ PukPik ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ โชคดีสำลีแปรหัวนะครับ บ๊ายบายครับ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go.